อาจารย์คะผู้หญิงลักษณะไหนอะที่วาสนาดีสามีเปย์สามีรวยมีดวงได้เป็นมาดามคะ
อ๋อลักษณะโหงวเฮ้งใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
มันมีอยู่ทั้งหมด8จุดใหญ่เราดูโหงวเฮ้งเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
เราจะดูเฉพาะหน้าใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะผู้หญิงที่
ใช่ค่ะ
สะดือเนี่ย นิ้วก้อยเราเนี่ยครับยัดเข้าไปได้ครึ่งนึงอันนี้วาสนาเป็นคุณหญิงนายเห็นไหม
แป๊บนึงนะคะ
นี่คือจุดแรกเลย
<laughs>
โหงวเฮ้งเราดูทั้งตัวนะไม่ใช่ดูแค่หน้าอย่างเดียว
อ่า
อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับ ที่จะรวยเลยได้สามีดีๆ จุดที่สองดูที่เส้นผม เส้นผมเนี้ยต้องละเอียดไม่หยาบนะครับแล้วเล็ก สาวที่เส้นผมเล็กๆอาจจะมีอารมณ์แบบจู้จี้ขี้บ่น
อ่า
แต่ถือว่าได้เกณฑ์นะลักษณะจุดวาสนาดี อันนี้คือจุดที่สอง
ค่ะ
จุดที่สามเนี่ยนะครับก็คือปาก
ค่ะ
ปากเนี่ยต้องเป็นรูปกระจับ ทองจีนรู้จักทองจีนปะ
รู้จักค่ะ
ลักษณะแบบนั้นนะ
ค่ะ
อันนี้คือลักษณะที่สอง
ค่ะ
นะครับส่วนที่สี่คือจมูกอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ
อืม
จมูกต้องได้รูปทรงไม่คดนะเป็นตำแหน่งถุงเงินถุงทอง นะครับอุ้มต้องดีนะครับ
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้ ข้อที่ห้านี่คือดวงตา
อืม
ดวงตาต้องเป็นปักกายตาดำกับตาขาวแยกกันชัดเจน นะไม่มีตาแบบสีเลือดสีช้ำสีเหลืองเนี้ยดวงตาดีดวงตาสดใส จมูกดีจมูกสดใสนะไม่มีรอยไม่มีริ้วไม่มีรอยเนี่ยถือเป็นลักษณะที่ดี ต่อมานะครับก็คือคิ้ว คิ้วเนี่ยต้องคิ้วดีนะครับโก่งแบบคำสอนเลย
อื
นะ
ม
ใช้นิ้วเรานะครับสองนิ้ววัดไปที่ตรงหว่างคิ้วนะครับจะต้องไม่คิ้วต้องไม่ติดไม่ชนนะครับ มีช่องว่างที่ดีนี่ก็ถือว่าลักษณะที่เป็นวาสนาดีหนึ่งจนนาย
ค่ะ
นอกจากนั้นน่ะความรักเนี่ยนะต้องดูที่ขมับด้วยนะวาสนาดีความรักต้องดีด้วยขมับสองข้างอ่ะต้องไม่บุ๋ม วัดจากหางตามาแล้ว2 นิ้วถึง3 นิ้วเนี่ยนะต้องดี แต่ถ้าลักษณะแบบขมับบุ๋มอย่างนี้นะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ข้อที่เจ็ดค่ะ
แก้มบนใบหน้าเนี่ย นะครับต้องกลม เรียงตัวกับจมูกเขาเรียกว่า3ส่วน3ที
อืม
1 2 3เรียงกันอยู่สวยงาม อันนี้ เป็นสิ่งที่วาสนาที่ดีสำหรับผู้หญิงเนี่ยวาสนาดีเนี่ยต้องดูที่หน้าอกด้วย
ค่ะ
ต้องมีหน้าอกผู้หญิงที่ไม่มีหน้าอกหรือว่าหน้าอกแฟบเนี่ย
อืม
โอกาสที่จะมีวาสนาเป็นคุณหญิงคุณนายหรือวาสนาแบบหนุ่มหนึ่งเปก็ค่อนข้างยากเลย
นั้นต้องไปเสริมนะคะ
นะ
เออ
ทวนนะครับทวนนะครับหนึ่งคือเส้นผม
เส้นผม
สองสะดือต้องมีความลึกนะสะดือจุ่มก็ไม่เป็นไรนะ
สะดือค่ะ อ่ะ
มันมีลักษณะอื่นที่แบบสามารถทำได้นะ
ช่วยได้ค่ะ
โอเคต่อมาปาก
ปากค่ะ
นะครับ แล้วก็จมูกที่ดี ดวงตาที่ดีที่สดใสแยกตาดำตาขาวเด่นชัดคิ้วที่เรียง เรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยที่ดี นะครับแล้วก็ขมับนะครับนี่ครับคือ8จุดโหงวเฮ้งที่ดีสำหรับ วาสนาเป็นคุณหญิงคุณนายครับมีอะไรจะถามไหม
อย่างแบบคิ้วอะค่ะถ้าเราไปสักทับ อย่างเงี้ยโอเคไหมคะให้มันเรียงเส้นสวยจากสำหรับคนที่แบบไม่มีคิ้วเลย
คนที่ไม่มีคิ้วนี่ไม่ดีนะ
เพราะว่าตอนเนี้ยกำลังคนไทยส่วนใหญ่ก็ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ก็จะสักคิ้วอ่า
อย่างที่บอกนะเราก็ต้องดูว่าการสักต้องสักให้เรียงดีๆเนินเนี้ยเนินทรัพย์สิน
ค่ะ
ตาเราเนี่ยมัน ระหว่างตรงเนี้ยระหว่างช่องเนี่ยครับมันเล็กอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราไปทำคิ้วมันยิ่งหนาเข้าไป
ค่ะ
ตรงนี้ไปทับเนินทรัพย์เนี่ยก็อาจจะเสียหายนะเพราะตำแหน่งเนี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปต่อไปว่ามันเหมือนกับตำแหน่งทรัพย์ด้วย
ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม EP ต่อๆไปด้วยนะคะ
ขอบคุณครับผม